ช่วงนี้เห็นข่าวแก๊งคอลเซ็นเตอร์เยอะมากเลยนะ โดนหลอกเงินไปตั้งหลายล้าน
ใช่ ถ้าเป็นเราเราก็เชื่อนะ
เพื่อนแม่เราก็เคยโดนนะ เขาบอกเป็นเจ้าหน้าที่ธนาคารไปปิดบัญชีให้โอนเงินให้
โหถ้าเป็นพวกเราโดนก็คงตกใจแน่ๆ
จริง ๆ ลุงเราเคยเป็นตำรวจ เคยบอกว่าแอปไซเบอร์เช็คสามารถเช็กเบอร์โทรศัพท์ที่มีประวัติการแจ้งความไว้
ดีเลย ถ้าเกิดสถานการณ์นี้จริงๆ พวกเราจะได้ไม่หลงเชื่อทันที
มาแล้วไปกันเลยไหม
ห้องเรียน เฮ้ยเดี๋ยวขอไปเข้าห้องน้ำก่อนนะ
โอเค
งั้นเราต้องลองหาจริงแล้ว
เออเดี๋ยวเราเข้ารอด้านในก่อน มือทัก
มาแล้ว ฮัลโหลค่ะ
สวัสดีครับคุณอาริซา ผมเป็นตำรวจตรวจพิเศษครับ ตอนนี้พัสดุของคุณถูกอายัดครับ เพราะมีสิ่งผิดกฎหมายครับ โอนเงินมาครับ ไม่งั้นคุณจะถูกหมายจับทันทีนะครับ
อะไรนะคะฉันต้องทำยังไงคะโอ๊ยทำยังไงดีเนี่ยแกมันมีคนบอกว่าทำผิดกฎหมายแต่ไม่ทำอะไรเลยเนาะ
แกอย่าเชื่อแกง่ายๆนะนี่แกลองเอาเบอร์ของเพื่อนอะไปเช็คให้หน่อยนี่แอปนั้น
เฮ้ยเดี๋ยวเราเช็คให้พอดีว่าเราเพิ่งโหลดแอปมาบอกเบอร์มาหน่อยดิ098
ไซเบอร์เช็ค แอปป้องกันเหล่ามิจ เช็คก่อนรับโอน ได้เพียงกดโทรออก ไซเบอร์เช็ค เป็นแอปที่ช่วยคัดกรองมิจฉาชีพ จากเบอร์โทรศัพท์ เลขบัญชี SMS ID LINE Facebook TikTok หรือเว็บไซต์ต่างๆ ตัวอย่างในวันนี้ที่เราจะเอานำมาให้ดู คือการเช็คเบอร์โทรศัพท์ที่น่าสงสัย อย่างแรกคือการโหลดแอป เมื่อเราโหลดแอปแล้วให้กดเข้าแอป และกดคำว่าเช็คเบอร์โทรศัพท์ แล้วกรอกหมายเลขโทรศัพท์ที่ต้องการเช็ค หลังจากนั้นกดคำว่าตรวจสอบข้อมูล แอปก็จะทำการตรวจสอบข้อมูลที่เราให้ไป หากขึ้นสีแดงจะหมายถึงเบอร์ที่มีการแจ้งความดำเนินคดี สีเหลือง เบอร์ที่ถูกร้องเรียน สีเขียว เบอร์ที่ลงทะเบียนกับกรมบัญชาการตำรวจสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยี หรือหน่วยงานรัฐอื่น ๆ ข้อดีของแอป CyberCheck คือ ระบบจะไม่มีการดึงข้อมูลของผู้ใช้งานเหมือนแอปอื่น ๆ แต่จะใช้ฐานข้อมูลจากระบบรับแจ้งออนไลน์ของสำนักงานตำรวจแห่งชาติที่มีการร้องเรียนและดำเนินคดีจริง
นี่แก เบอร์มีประวัติความเสี่ยงสูงจริงด้วย
นี่มิจฉาชีพ แกหลอกพวกเราไม่ได้หรอก
เพราะพวกเรามีไซเบอร์เช็ค
ไซเบอร์เช็ค
ฮะ ไซเบอร์เช็ค
ฟรี ไม่มีค่าใช้จ่าย ดาวน์โหลดและใช้งานได้ฟรี
ตรวจสอบได้รวดเร็ว สามารถเช็กเบอร์โทรศัพท์ บัญชีธนาคาร หรือเว็บไซต์ต้องสงสัยได้ทันที
ใช้งานง่าย ออกแบบมาให้ประชาชนใช้งานได้สะดวก ไม่ซับซ้อน
ลดความเสี่ยงจากการถูกหลอก ป้องกันภัยจากแก๊งคอลเซ็นเตอร์หรือการหลอกโอนเงิน